เอาซิ
ไป นาย
นายทอง
ไอ้ฮาน ไปเร็ว ไป เฮ้ย นาย เฮ้ย ยังไงวะ
ไม่ทันครับนาย
นายทอง ยืนทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่รีบพาไปส่งโรงพยาบาล นายทอง
นายครับ รถโดนเจาะยางทุกคันเลยครับ
ไปรถฉันก็ได้ค่ะ
เมื่อตอนเย็นผมให้คนงานรถของคุณไปล้างอะรถคุณก็โดน
งั้นไปรถสองแถวไหมคะ
พวกรถสองแถวก็โดนเหมือนกันครับกว่าจะซ่อมเสร็จก็คงถึงเช้า
รีบไปหาพี่แกว่นกันก่อนดีกว่าค่ะตอนนี้พี่ธงเลือดออกไม่หยุดเลยค่ะ
เขาจะเป็นอะไรมากไหมคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับกำลังห้ามเลือดอยู่อีกสักพักเลือดคงจะหยุดไหลเออผมว่าคุณพ่อตาออกไปก่อนนะครับทุกคนด้วย
เชิญครับ
พวกหล่อนกลับไปได้แล้วไป ยาหยี ฉันบอกให้ไปไง
คุณพ่อตา ออกไปก่อนนะครับ เชิญครับ
เชิญครับ
เดี๋ยว แค่นี้ไม่ถึงตายหรอก
คนที่ตายเขาจะเป็นนายมากกว่า
กลับบ้าน ไป
ปล่อย
พี่แกวนพี่แกวน ไอ้แสวงมันลากคุณพอตาไปแล้ว
ไอ้ทง
ไปไหน
เอ็งลงไปนอนเดี๋ยวนี้
พี่แกวน พี่ก็รู้ว่าเนี่ยมันเป็นของปลอมเลือดนี่ก็ของปลอม
เฮ้ยไอ้ทง นี่ เราตกลงกันแล้วใช่ไหม ว่าเอ็งจะไม่ทำให้แสวงสงสัยในตัวเองแล้วเอ็งต้องเลิกติดต่อคุณพอตา
เล่นให้สมบทบาท อย่าทำให้คนอื่นสงสัยสิวะ
ให้ธงนำทางไปสู่แสงสว่างจะสู้และนำความยุติ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ